เลา เลาซื้อลอตเตอรี่ไว้
เลาซื้อคุงวด สามเจ็ด
อ๋อ เลาซื้อไว้แล้วบัด บัดนี้ บัดนี้แม่วาดฝันว่าเลาสิมาเฮ็ดเรือนให้เอ้าบ่แม่นเลขเลาเข้าแล้วติซั้นน่ะ
อืมฝันว่าเลา บ่รู้คือกัน เลาว่า อั่น ข้อยซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว สามเจ็ด มามื้อรุนมา มาฝันว่าขี่รถถอยลงแหม
อื
นั่นล่ะเลย
ม
อั่น เลยว่า เออ อั่น ลองเบิ่งเผื่อมีโชคเข้าปีใหม่เนาะ
แม่น ๆ ๆ
เลขทะเบียนรถเจ้าของ
บ่แน่เดะ
มันร้างแหม อันนนทิยามันร้างแหม
รถมือสองมันเป็นจั่งซั้นล่ะ
หนูซ่อม
<chuckles>
หนูไปซ่อม หนูได้เงิน อั่นอั่น
รถมือสองมันบ่มีงวดก็จริงแต่ว่ามัน
หนูได้เงินขายของ อืม
มันบ่มีงวด
คาดแหม
แต่ว่ามันก็ได้ซ่อม
คาดมันเบิดแหม ไปเปิดออกฝากระโปรงหม้อแบต
อืม อื
จุใส่สายพานแตกอีก
ม
เทิงเปลี่ยนหม้อแบต หม้อแบตก็สองพันแปด
ได้ รถมือสองก็ได้อย่างเสียอย่างเนาะ
เปลี่ยนใหม่หมดเลย
อืม พ่อ พ่อบ้านแม่วาดฝันว่ารถถอย
อืม ถอยลง ลงลงข้างทาง
บัด ลงข้างทาง แล้วมื้อถัดมาแม่วาดฝันว่าพ่อบ้านเฮ็ดบ้านให้แม่วาดใหม่
แม่น
เฮ็ด อืม บ่แม่นเลข
เรื่อง
บ่แม่นเลขเพิ่นสิเข้าติ
จ้ะ
เลขเพิ่นก็มีแต่เลขรถแม่นบ่
แม่น แต่รถ รถ สามเจ็ด
อ้าว แล้วเรือนหลังใหม่ เฮ็ดเรือนให้ใหม่
สี่เจ็ดสามเจ็ด
เลขเรือนแหม
เลขทะเบียนเรือนมันสามเก้าเก้าสาม
จ้ะ อ๋อ
ทะเบียนบ้าน ทะเบียนบ้านอันที่เพิ่นเฮ็ดให้ใหม่นั่นบ่รู้แหล้ว
บ่
มีแต่ว่าเฮ็ดเรือนให้ใหม่แหม
แต่ว่าบ่มีบ้านเลขที่
ไปเบิ่ง เออ มันมีบ้านเลขที่แหม
อ๋อ หลังเฮ็ดให้ใหม่บ่มีบ้านเลขที่
อืม
มันก็สิมีแต่เลขรถตั่วซั้นเนาะ
อืม ทะเบียน
ตัวที่เน้นเนาะอ๋อ
เลาว่าอั่น เมื่อคืนนี้ฝันว่ารถถอยลง เบรกก็บ่อยู่ ถอยแล่นลงเลย
อืม
ลงข้างทาง เลาก็สะดุ้งเนาะ ร้องโอ๊ยโอ๊ย เลยว่าอั่น
บ่แม่นรถสิให้โชคติ
จักบ่รู้คือกัน
แต่เก่าเลาฝันแม่นเดะล่ะพ่อบ้านแม่วาด
เออโชคเข้าปีใหม่เนาะก็ไคเนาะ
เนาะ แม่น
เข้าปีใหม่
ปีใหม่ขายดีแม่นบ่
แล้ว
ปีใหม่
ขายดีอยู่
อืม
ขายดีอยู่ เราบ่มีของขาย
อั่นเอฟ ซี คอมเมนต์มา อั่น โทร LINE มาว่า อ่า นนทิยาเห็นแม่วาดขาย <chuckles> คนอยากกินพุทรา
บักทัน
พุทรา จะว่าพุทราหยังเกาะ
ทันทันนมสด ขายดีดี
<laughs> แม่วาดก็บอกพุทรานมสดมันเป็นยังไงน่าอร่อยจัง แต่ฉันอยู่กรุงเทพมันจะส่งได้ไหม <laughs>
อา คนซื้อเทื่อละ
อ๋อเจ้าก็ไปเว้าให้
สิบโลเดะ หิ้ว
เอฟ ซี ข้อยอยากเนาะ
หิ้วไป อั่น กรุงเทพน่ะ สิบโล สิบโล
บ่ มันก็สิบ่มีอยู่กรุงเทพเนาะ
อันนี้เขาก็โทรมาให้ไปเอา
บ่
บัดนี้มันขายของยาก มันก็จั่งซี้ล่ะ
มันขายดีแต่ช่วงปีใหม่แม่นบ่ถ้าบ่แม่นปีใหม่มันก็เงียบ
หลายมื้อแม่นแม่น มันของคือกันหลาย
ของร้านใดก็คล้ายคล้ายกัน
เราก็ไปขาย อั่นขายของบ่มีคือหมู่
น่ะ อืมต้อง
เลยบักโมมา
ต้องไปขายของแปลกเอาของแปลกแปลกที่ที่บ่ซ้ำกัน
อือ หัวแต่เอาบักโมลงนี่หัวแต่มานี่
บ่
เมื่อวานขายบักทัน ขายบักบก
อ๋อ
บ่อยากติบักบกมันส่งได้อยู่
เพิ่นบ่อยากเนาะ
พันนมสด
ปีกายนี่ที่พวกหนูมาเฮ็ดเลขเลขแม่วาดเขาบ่แม่นบักม่วงบ่บักม่วงแก้วบ่
แม่นแม่นแม่นแก
ปีกายน่ะ ปีกายจำได้เลย
มื้อนี้เห็นไปกสิณ
เดือน กุมภามีนาน่ะเลขเขาเจ็ดแปดเนาะบักม่วงหลายๆเนาะ
รถนั่นดูเลยบ่อยากเรียนไปไกล
โอ้เลขแม่วาดพี่น้อง
นี่ไปเอา
เอามาลงสี่หนึ่งออกห้าหนึ่งแต่งวดนั้นห้าหนึ่งบ่ออกมาออกงวดนี้เนาะได้ตามบ่
อ่าแม่นนำตะ นำตะตุเดือนตุลา
เออ
หาหนึ่งหาหนึ่ง
เศร้าตามเศร้าตามออกเลยเนาะ
เว้น เว้นบอกเอฟ ซี งวดเดียวออกเลยน่ะ
ผู้ใดสิมาตามแต่เลขเก่าเนาะโอ้งวดนี้ฝันบ่ฝันดีบ่
เว้นบอก ฝันว่าอั่น
ฝันว่าผู้ใด
ฝันว่าเรือนหลังนั้นนั่นคันฝันเกี่ยวเรือนหลังนั้นออกปีกายก็คือกันฝันเกี่ยวเรือน
เรือนเพิ่นเป็นหยังเป็นงานหรือเป็นหยัง
บ่เป็นงานฝันว่าผู้ฝันว่าไปรับผู้เฒ่าอยู่เรือน
อา
เพิ่นผู้เฒ่าอยู่เรือนเพิ่นน่ะ
อา
อั่นโดดลง โดดลงจากเรือนเพิ่นมามามาขี่รถหนูเลยว่าจั่งซี้
อืม
มันเป็นเลขเรือนเพิ่นนี่นี่หกเจ็ดหกเจ็ดอันนี้ทะเบียนรถ
อืม
สิซื้อซื้อส่ำนี้ล่ะแตงโมแม่สี่สิบบาทแม่นี่สามห้าสามลูกร้อยแม่อันนี้ดีมากเดี๋ยวนี้จ้ะแตงโมบ้านเฮาแม่น้อยน้อยนี่อันน้อยน้อยนี่ก็ยี่สิบห้าแม่
เพิ่นขายแตงโมพี่น้อง
เอาแบบใด
แตงโมลูกละยี่สิบเอ้ยสามสิบสามห้ามีหลายราคาเด้อค่ะ
เอาแบบนี้บ่เอายี่สิบห้า
เลขแม่วาดมันชอบออกตามหลังเด้อพี่น้องงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้สามเจ็ดเจ็ดสามกับหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะ เลขออกห้าหนึ่งนะคะงวดถัดขึ้นไปหันเพิ่นให้ห้าหนึ่งแปดหนึ่งนะคะ มันก็บ่ออกนะคะมาออกงวดที่ผ่านมาห้าหนึ่งนะคะนะคะเดี๋ยวให้เพิ่นขายของเพิ่นสิถามเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นฝันว่าจั่งใด
แม่นสี่หนึ่งเจ็ดสองสี่หนึ่งเจ็ด
อืม
สองสี่หนึ่งเจ็ดสองสี่
เลขรถ เลขรถมัน สองสี่หนึ่งเจ็ดตัว อันนี้เลขบ้าน
ยังผู้ลุง
อ๋อผ้าเขียว
บ่อันมีถ้วยมาเตะ
พี่น้อง
ไผ
หน้านี่คือมีผักเขียว
เอาเพิ่นมาหยังหั่น
อืม
โอ้โอ้มื้อแลงพุ่นแล้วเมีย
รถรถคันใหม่เป็นหยังก็แม่ว่า
เราไปถอยลงอันแล้วเราถอยลงอันอันนั่นเอ้าอันรถกูคือถอยมาแล้วว่าแล้วฝัน
อืม เพิ่นฝัน
อืมแล้วฝันว่าขี่รถคันใหม่
พ่อบ้านฝันเกี่ยวรถคันใหม่แต่ว่าแม่บ้านฝันเกี่ยวรถคันเก่า
แม่นแม่น อืมอืม
เอาลงนำกันแม่นบ่
อืม
รถรถรถคันใหม่ทะเบียนหยังก่อ
สะสามเจ็ด
บ่ทะเบียนเต็มๆแหม
สี่เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดสามเจ็ด
สี่เจ็ด สามเจ็ด
อืม
พ่อบ้านก็ฝันแม่นบ่แม่นบ่แต่เก่า
อืมอืมฝัน
อืม
อืมแล้วว่าอ้าวอันผู้ขี่รถรถถอยลงมันข้างทาง
อันนี้เลขบ้าน
อือฮึ
อันนี้เลขรถ รถคันใหม่ อันนี้คันเก่า อันนี้ก็เลขรถ
แต่ว่าชอบฝันนั่นเห็นเรือนหลังนี้มันสิออกนี่นี่
อืมอืม
อันปีปีใดปีกายก็ฝันเกี่ยวออกดีดีวันนี้วันนี้พอเอาเลขตัวนี้มาเสี่ยงนี่เอาเลขนี้มาเสี่ยงฝันว่าพ่อใหญ่เสี่ยงนี่เฮ็ดเรือนน่ะเฮ็ดเรือนให้เดะเอาข้อยเฮ็ดเรือนให้เจ้าพะนะ
อืม บ่
เฮ็ดเรือน
อืมเลขเลขบ้าน
อัน เฮ็ดเรือนให้เอาอันเตียงเอาหยังมาอ้อมขึ้น
พ่อบ้านฝันเกี่ยวรถคันใหม่ แม่บ้านฝันเกี่ยวรถคันเก่า รถคันเก่าแก่ผู้เฒ่า รถรถคันใหม่พ่อบ้านฝันว่ามันถอย เอ้าพี่น้อง
หลายตัวเขาอยากให้มันเลขหลาย
แม่วาดเราฝันว่าไอ้ฝันเกี่ยวบ้านหลังนี้เพิ่นเอารถไปใส่ผู้เฒ่าอยู่บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเลขที่หกสิบเจ็ดเอารถไปใส่รถเป็นคันเก่าคันที่มันลงทะเบียนสองสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ แต่ว่าพ่อบ้านแม่วาดฝันฝันเกี่ยวรถคันใหม่ฝันว่ามันแล่นมันแล่นไว้บ่แม่วาด
มันถอยมันถอยลงข้างทาง
บ่มีคนขับมันถอยเอง
เลาเลาล่ะครับ
อ๋อฝันว่ารถคันใหม่ถอยลงข้างทางทะเบียนสี่เจ็ดสามเจ็ดนะคะ
ถอยลง
ตัดหายแล้วสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดอันนี้คือเขียนหกสี่เลขบ้านเพิ่นหกเจ็ดด้วยล่ะสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดเลขบ้านหกเจ็ดเลขรถคันเก่าหนึ่งเจ็ดตัวท้ายมัน รถคันใหม่สี่เจ็ดสามเจ็ดแต่เก่าพ่อบ้านแม่บ้านเป็นคนฝันแม่นบ่แม่นบ่
อืมแม่น
นานๆที่เพิ่นจะฝันเนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นไปขึ้นอ้อยบ่
แม่นฝัน ไปขึ้นอ้อยอยู่ลานแล้ว
อืม
รู้ว่าเจ้าของบ่เป็นหยัง
โอ๊ย
ขึ้นอ้อยแล้วตอนนั้นหัวเราพอนี่เนาะ
ตอนนั้น ไปหาหมอหมอว่าเป็นกินเหล้าหลายสิเป็นโรคตับ
อาจ อาจอาจบ่ได้ยินว่า
อาจจะเป็นโรคตับ เพิ่นว่าจะอาจจะเป็นบัดคิดว่าเจ้าของเป็นแล้ว
อ่าบัดนี้ไปตรวจใหม่บ่เป็นหยัง
อืม
อยู่ลานอ้อย
คิดว่าเจ้าของเป็นโรคตับสิไปฆ่าตัวตาย
สิเมือบ้านยโส
<laughs>
ขี่รถบักแรง
โอ้ยบ่ตายง่ายเด้อคนน่ะ
บ่บ่แล้ว
อะไรสิขายจั่งใดนี่ผัก
อันนี้ผักเขียว
ไอ้เทาผักเขียวนี่ขายจั่งใด
เออผักเขียว
ใส่จาน
อืมใส่จาน
เพิ่นไปเอามาไสคือมีหน้านี่
ห้าสิบบาทโอ้อยู่ใต้น้ำพู้นน่ะอยู่อั่นสระแหม
อื
สระนาอยู่ใต้น้ำ
มมีฮอดน้ำอั่นใบยะนางขาย
อืมยายยายเอามา
เออ ผู้ใดสิคร้านย่องยะนางมาเอานำแม่วาดเด้อพี่น้อง อยากกินลาบเทาลาบผักเขียวนี่มาเอานำแม่วาดนี่เพิ่นใส่จานจานเท่าไหร่นี่
จานละห้าสิบบาท
แม่จานละห้าสิบพี่น้องหนาวก็หนาวเนาะไปมุดน้ำมาขายนี่
อืมนะสมมุติน้ำ
ห้าสิบบาทได้จาน
อืมแต่เพิ่นก็เฮ็ดอัน
ยังไงหนึ่ง
อิหยัง อันนี้จานละซาวสามจานละห้าสิบ
สุดยอด อ้าวสรุปพี่น้อง ในคลิปนี้จะเป็นเลขความฝันของแม่วาดกับของพ่อบ้านเพิ่นแม่วาดเพิ่นฝันว่าเอารถไป ไป
อาผู้เฒ่าอยู่เรือนหลังนั้น
ฮับผู้เฒ่าอยู่บ้านหลังที่หกสิบเจ็ดนะคะ เลขบ้านหกสิบเจ็ดไปฮับผู้เฒ่า เลขรถเป็นสองสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ แม่วาดฝัน แต่ว่าพ่อบ้านเพิ่นฝันว่ารถถอย ทะเบียนรถสี่เจ็ดสามเจ็ดนะคะพ่อบ้านแม่วาดสิเป็นคนฝันแม่นนนทิยาตัดให้สามเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดนะคะ หาหนึ่งตามตั้งหลายงวดบ่ออก
เนาะ
งวดว่าหันมาลงสี่หนึ่งบัดออกหาหนึ่ง
เสียดายเสียดายเนาะ เอฟซี
บัดนี้งวดว่าหันลงสี่หนึ่งกับสามเจ็ดทะเบียนรถคันนี้เด้อ มันบ่แม่วาด
แม่น
คันคันที่แฟนขับถอยนี่
แม่น สามเจ็ดทะเบียนรถ
สิบ่ออกงวดนี้บ่
จ้ะ
อ่า
อืมเขาได้อยู่ต้น
ให้เอฟซี โชคดีนำเด้อ